ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดอยู่สักพักเลยว่าจะรีวิวสิ่งนี้ดีไหม เพราะถ้าจากที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าโต๊ะผมค่อนข้างเล็กมากๆ เป็นสไตล์โต๊ะบาร์ความกว้างเนี่ยก็จะไม่ได้กว้างมาก และตอนแรกที่เขาติดต่อมาให้รีวิวสิ่งนี้เนี่ยก็แอบลังเลนิดนึง กลัวว่าจะถ่ายคลิปออกมาได้ยากนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็รับมาจนได้ สิ่งที่ผมจะรีวิวในคลิปนี้คงไม่ได้นานอะไรมากมายนะ เพราะว่าจะเน้น feeling การใช้งานล้วนๆเลยละกัน นี่คือ Dekay Renpad แผ่นรองเมาส์แบบ Uncoated ที่ผมได้มีโอกาสใช้งานมันครั้งแรกเลยนะ โดยมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตร หรือก็คือ สี่สิบเก้าคูณสี่สิบสองเซนติเมตร แล้วก็มีความหนาที่ สามมิลลิเมตร ตัวเลขเยอะจัด ความหนา สามมิลลิเมตรเนี่ยจริงๆเป็นอะไรที่พอดีมากๆเลยสำหรับผมนะ และจากขนาดที่บอกไปเนี่ย ตอนแรกก็เลยกลัวว่าจะวางแผ่นรองเมาส์กับโต๊ะไม่ได้ เพราะผมจำขนาดโต๊ะผมไม่ได้เลย แต่สุดท้ายแล้วก็ยังดีที่มันยังใช้ได้นะ และนี่ก็คงจะเป็นไซส์มาตรฐานที่หลายคนนิยมเลือกหยิบมาใช้ในยุคนี้แล้วด้วย ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางร้าน Big Penguin มากๆเลยนะครับที่ส่งแผ่นรองเมาส์ผืนนี้มาให้ผมได้ลองใช้และทำเป็นรีวิวนี้ออกมา บอกตรงๆว่าหลังจากได้ลองใช้มาตลอดหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจในฐานะของคนที่ไม่เคยลองแผ่นรองเมาส์ชนิดอื่นเลย และนี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ Uncoated ตัวแรกที่ผมได้ใช้เลยนะครับ ตัว packaging ของมันเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการม้วนแผ่นรองเมาส์มาแต่อย่างใด ส่งผลให้ตัวแผ่นเนี่ยมีความเรียบมากๆ และด้วยความที่แผ่นรองเมาส์รุ่นนี้เป็นแบบ Uncoated นะ มันก็จะไม่มีการเคลือบสารลงบนผิวของเนื้อผ้า ทำให้เรื่องของอุณหภูมิต่างๆ หรือการใช้งานในระยะเวลาที่ผ่านไปนานๆเข้าเนี่ยพวกน้ำพวกเหงื่อจะไม่มีผลต่อความเร็วแล้วก็ speed ของเนื้อผ้าที่มันเคยดีมาตั้งแต่ต้น อะไรทำนองนี้ละมั้งเท่าที่ผมเข้าใจนะ ในเรื่องของเนื้อผ้าหลังจากที่ได้แกะออกมาจากกล่องเนี่ยผมค่อนข้างชอบสัมผัสมันมากๆในครั้งแรก เพราะมันรู้สึกได้ถึงความลื่น ความเนียน แล้วก็ความเร็วที่มันค่อนข้างจะแตกต่างจากแผ่นรองเมาส์ปกติที่ผมเคยใช้มา ผิวสัมผัสของตัวที่ผมได้มาเนี่ยค่อนข้างจะมีความ smooth มากๆ คือถ้าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับเราใช้เมาส์ที่รองด้วยกระดาษกับแผ่นรองแบบปกติทั่วไป มันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันทั้งความเร็วแล้วก็ความ smooth อยู่แล้วแบบเห็นได้ชัดเลย แต่ถ้าเทียบกับแผ่น Speed ของ Razer ที่มีความผิวสากๆในสมัยที่ผมเคยใช้ช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะฝืดกว่าเล็กน้อยนะ เท่าที่จำความรู้สึกได้ อันนี้ก็แค่บอกเฉยๆยังไปใส่ใจมากเลย ซึ่งตัวที่ผมได้มาเป็นแบบ Control นะ มันก็อาจจะมีผลในเรื่องของความเร็วอยู่แล้วแหละ ที่มันอาจจะช้ากว่าแบบ Speed ผิวตัวนี้มันก็เลยจะเน้นไปที่การคุมเมาส์ที่สั่งหยุดได้ดั่งใจ หรือว่าเน้นการ Micro Adjustment ระหว่างที่ยิงศัตรูในพวกเกม เอฟ พี เอส ก็ถือว่าดีเลยแหละจากที่ได้ลอง และเดิมทีเนี่ยแผ่นรองเมาส์รุ่นนี้ก็จะมี สาม type หลักๆ คือ Speed Control แล้วก็ Balance โดยแต่ละ type เนี่ยก็จะมีความต่างกันในเรื่องของลักษณะพื้นผิวเล็กน้อย รวมไปถึงลวดลายที่ใช้ตกแต่งบนแผ่นรองนะ Type Speed เนี่ยจะมีลวดลายเป็นลายนักฆ่าหรือว่า Assassin ที่บ่งบอกถึงความเร็ว ผิวเนี่ยก็จะมีความสากมากกว่า ทำให้ผิวของแผ่นเนี่ยมี speed ที่มากกว่าพื้นผิวประเภทอื่นๆ ต่อมาคือ Type Control หรือว่าตัวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละว่าหลังจากที่ผมใช้มาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันส่งผลกับผมยังไงบ้าง แบบ Control เนี่ยจะมีลวดลายที่เป็นนักธนูที่บ่งบอกถึงความแม่นยำในการยิง ผิวจะค่อนข้างละเอียดกว่าผิวอื่นๆ มี texture ในการช่วยเพิ่มแรงเสียดทานหรือว่าแรงหยุดเมาส์ที่ อาจจะดีกว่า และสุดท้ายก็คือ balance ก็คือตามชื่อเลย มันจะมีความก้ำกึ่งระหว่าง speed แล้วก็ control อยู่ โดยจะมีลวดลายเป็นนักดาบญี่ปุ่นที่แสดงถึงความแข็งแกร่งในความสมดุลระหว่างการรุกและก็การรับ ซึ่งถือเป็นแผ่นที่น่าจะมีความยืดหยุ่นมากที่สุดใน สาม ประเภทนี้แหละ และทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมเลือกตัวแบบ control มาเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่าตัวผมเองเล่นเกม เอฟ พี เอส บ่อยกว่าเกมประเภทอื่นๆ ผมเลยอยากที่จะรู้ว่ามันแตกต่างจากแผ่นรองเมาส์ปกติที่ผมใช้ยังไง ทั้งในเรื่องของผิวแบบ uncoat แล้วก็พื้นผิวแบบ control ที่เขานิยามเอาไว้ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบลวดลายมันมากๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะชอบมันหรือเปล่า แต่ในเรื่องของการจัดวางลายที่มุมขวาของมันเนี่ย มันทำให้แผ่นรองเมาส์ตัวนี้มันดูพรีเมียมนะ มันมีความเรียบ มีความมินิมอลสบายตา บวกความแบบแผ่นสีดำอย่างเงี้ย มันดูไม่ฉูดฉาด คือเอามาใช้งานแล้วมันดู clean กับโต๊ะมากๆ แม้โต๊ะเล่นเกมของผมมันจะไม่ได้ดูดีหรือว่ามันไม่ได้ the best อะไรขนาดนั้นนะนะ ส่วนในเรื่องของความนิ่มก็อยู่ในระดับ mid to soft นะ ไม่ได้นิ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ส่วนตัวฐานรองเนี่ย เอาจริงๆรู้สึกแปลกใหม่สำหรับผมมากๆ ด้วยความที่ปกติเราใช้แต่แบบแผ่นรองที่มันเป็นผิวแบบ rubber ผิวเป็นยางวางแล้วก็อาจจะเคลื่อนได้ แต่ตัวเนี้ยคือใช้แบบโพลียูรีเทนมันจะมีความหนึบ ความเหนียว ความแน่น คือถ้าเราวางกับโต๊ะแล้วอ่ะคุณการันตีได้เลยว่าแผ่นรองเมาส์มันจะไม่เลื่อนแน่นอน และจากที่ผมได้ลองใช้เป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์เนี่ย กับการใช้บนเมาส์แบบ วี เอ็กซ์ อี อาร์ วัน Pro แล้วก็ Mchose เอ เซเว่น นะครับ ที่เป็น Stock Feet ไม่ได้เคยมีการเปลี่ยนเลย ความ smooth เมื่อเปรียบเทียบกับแผ่นตัวเก่าของผมที่เป็นแบบเคลือบผิวมา เป็นแบบ coat มา มันก็ต้องแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนั้นผมก็ใช้มาเป็นระยะเวลาสักพักและความเร็วมันอาจจะเริ่มฝืดแล้วตามบางจุด ซึ่งพอเปลี่ยนเป็น renpad ก็อย่างที่บอกครับ มันมีความ smooth กว่ามากๆ ถือเป็นการเปิดประสบการณ์การใช้แผ่นแบบ uncoat ที่ดีมากๆสำหรับผม ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ renpad อาจจะเป็นผิวผ้าแบบ cotton ส่วนแผ่นรองเมาส์ตัวเก่าผมอาจจะเป็น feel แบบเสื้อผ้ายืดปกติ อาจจะ feel นั้นก็ได้นะ ถ้าเปรียบเข้าใจง่ายๆ แล้วก็แผ่นแบบ control ของตัว renpad ตัวนี้เนี่ย มันจะมีความเร็วที่ไม่ถึงกับเร็วมาก แต่ก็เป็นเร็วแบบที่มันจะมีแรงหยุดแรงเสียดทานมาช่วยทำให้ผมไม่ต้องออกแรงหยุดที่มือเยอะ ย้ำว่าแรงหยุดตอนที่ใช้เมาส์นะครับ ฉะนั้นเวลาคุมเมาส์พวก Micro Adjustment หรือว่ายิงในระยะกลางๆถึงไกลเนี่ย ผมก็เลยค่อนข้างที่จะคุมมันได้ดีเลย คือมันช่วยได้เยอะเลยในระดับหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยพอเป็นการ flick shot ก็อาจจะแอบมีการออกแรงเยอะหรือออกแรงเพิ่มในช่วง speed ต้นอยู่บ้าง คือบางทีอะผมมั่นใจแล้วแหละว่า Muscle Memory ของผมณเวลานั้นเนี่ย ถ้าสะบัดไปหรือว่าหันไปเนี่ย เป้าจะต้องตรงตามที่ผมต้องการแน่ๆ แต่มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ฮะ มันอาจจะหยุดก่อนที่ผมจะเลื่อนไปถึงเป้าตามที่ผมต้องการด้วยซ้ำทำให้ผมต้องมาเลื่อนมืออีกนิดนึง มันเลยอาจจะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ไม่เหนื่อยออกแรงหยุด แต่อาจจะเป็นเหนื่อยออกแรงช่วง speed ต้นแล้วก็ช่วงกลางๆ ที่อาจจะต้องมีการขยับอีกเล็กน้อยเพื่อให้เป้าไปตรงตามที่เราต้องการนั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความเคยชินมากกว่า ผมว่าถ้าเราใช้งานไปสักพักจนเราชินกับมันเนี่ย อาจจะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ผมไม่รู้สึกถึงเรื่องพวกนั้นแล้วก็ได้ แต่ถ้าใครชอบ speed ที่เร็วมากๆหน่อยเนี่ยอาจจะต้องมองเป็น type อย่างอื่นอย่างเช่น speed หรือว่า balance นะ เพราะผมว่าแผ่น control เนี่ยน่าจะเป็นแผ่นที่ช้าสุดใน สาม ประเภทของตัว renpad แหละ แต่ถึงอย่างนั้นถ้าคุณชอบความคุมเมาส์อยากคงเส้นคงวา ชอบ speed ช้าๆ โดยที่มันมีแรงหยุดจากแผ่นรองเมาส์มาช่วยเนี่ย นี่ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีของคุณเลยก็ได้นะครับสำหรับแผ่นรองเมาส์แบบ uncoat ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน เนี่ย ขนาด setup ของผมเป็นแบบนี้นะ ดั้งเดิมทุกอย่าง เมาส์ก็ไม่ได้หวือหวา feet แบบเดิมๆ ยังรู้สึกว่าใช้แล้วมัน enjoy ขนาดนี้เลย ผมว่าถ้าใครได้ใช้กับ feet เมาส์ดีๆหน่อย อาจจะเห็นผลต่างที่ชัดมากกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าใช้ feet เมาส์แบบสาย control ไปเลย แล้วมาใช้บนแผ่นรองเมาส์ของ Dekay Renpad แบบ control เนี่ยอาจทำให้แผ่นรองเมาส์คุณช้าไปเลยก็ได้ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปตามได้ที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดเนาะสำหรับ Dekay Renpad โดยผมแปะลิงก์คำสั่งซื้อมาให้ด้านล่างนะครับ มีให้เลือก สาม แบบเลยก็คือ Type Speed Type Control แล้วก็ Type Balance เนาะ ซึ่งราคานะครับก็จะไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลยอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใช้โค้ดอะไรอีกก็ลดลงไปได้อีกด้วยนะสำหรับการสั่งซื้อแบบออนไลน์ ถือเป็นแผ่นรองเมาส์ที่คุณภาพนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีของใครหลายคนเลยก็ได้ หรือใครอยากจะลองไปสัมผัส Dekay Renpad ตัวจริงเนี่ยก็สามารถไปลองได้ที่หน้าร้านของ Big Penguin ได้เลยนะครับ โดยเขาจะมีหน้าสาขาอยู่ที่โครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรี ใครสะดวก เอ็ม อาร์ ที เนี่ยก็สามารถลงได้ที่ เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ได้เลย ที่ร้านมีทั้งคีย์บอร์ด เมาส์ แผ่นรองเมาส์ รวมถึง gadget ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ลองหลายรุ่นมากๆ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าข้อมูลประสบการณ์การใช้งานของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการช่วยการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ